สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 8 ธันวาคม 2568 ค่ะ
ปลูกแต่ให้เดียวเนี่ยครับผม พักก็ปลูกน้ำบอกว่า
มื้อนี้นะคะผู้ชม มาหาเซียนส่องดาว
แต่มันจะปลูก
เพิ่นอยู่ทุ่งนานะคะผู้ชม
โอ้ดีนะคุณพ่อมันจะได้ปลูกที่ว่า
ครับ
นี่หน้าคุณพ่อนี่
ทั้งเบิดทั้งมวลทั้งอยู่ในดอนในหยังแน่มันก็
พอเซียนส่องดาวเพิ่นมาปลูกข้าวโพดนะคะผู้ชม
41แล้วตามใบ
อยู่ทุ่งนาพุ่นนะ
เนาะหน้า
ครับ
แต่ว่าข้างหน้ามันของคุณพ่อข้างหน้าติดถนน
บ่
บ่แม่น
พ่อพี่น้อง
คุณแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังล่ะพ่อเพิ่น
ปลูกข้าวโพดครับ
ปลูกข้าวโพด
โอ้ปลูกเลยบ่นี่
ปลูกเลยบ่นี่
ครับ
เอาบ่ตีดินตีหยังก่อนบ่พ่อ
เอาซ้ำ
อ๋อเพิ่น
ปลูก
นี่เลย
ว่าเพิ่นปลูกจังซี่ว่าซั่น
นี่เลย
เอาซ้ำนี่เลย
โอ
ง่ายๆ
้
ปาด
ข้างในกับเถียงมันบอกคุณพ่อเถียงอยู่ข้างในบ่
ครับ ครับ
อยู่ข้างในพุ่น
ปลูกเลย
ครับ
ตัวนี้ห่านเฟือง
อันนี้ห่านเฟี้ยงไว้ให้งัวบ่พ่อหรือยัง
เอาไว้ บ่มีงัวดอกเอาไว้ให้พี่ให้น้องย่ำมัน
ให้พี่ให้น้องโอ้
อึดมันหิวพุ่นละ
ย่ำลงไหลงหน้ามันอืดที่เฟี้ยงพ่อ
ครับ ครับ
โอ้ยอัดจะอัดไปอีกว่าพ่อหรือซ้ำเนี่ย
เขาบ่มาอัดให้ยังอยู่เขาบ่
โอ้ท่านผู้ชมเอานะครับ มาคุยกับเซียนส่องดาว นี่ละเพิ่นหัวจะขึ้นจาก ปลู
ครับ
กข้าวโพด
ครับ
จะได้มาอุดหนุนเพิ่นอยู่หรอกพี่น้อง เพราะว่าช่วงวันนึงเนี่ยไปหาเพิ่นอยู่เฮียนเพราะว่าช่วงวันนึงเนี่ยเซียนส่องดาวเพิ่นวูบไปช่วงนึงพี่น้อง
ครับ
ลูกเต้าเพิ่นเลยว่าให้พักก่อนธรรมดาเพิ่นคนลุยงานตลอดเด้ จังว่าไปเห็นเพิ่นช่วงนั้นอยู่บ้านเพราะว่าเพิ่นพักก่อน
ครับ
ธรรมดานี่เพิ่นบ่ค่อยได้อยู่ดอกเฮียนพี่น้อง ลุยงานกับแฟนเพิ่นนี่แต่ว่าเพิ่นป่วยอยู่ช่วงนึงเขาโรงพยาบาล
ครับ
วูบเพิ่นว่าผม
ครับ
เพิ่นเลยได้หยุด ลูกเพิ่นเลยให้หยุดพัก ฟื้นก่อนจังว่าได้ไปหาเพิ่นอยู่บ้านเลยพี่น้องจังเห็นอยู่บ้าน นี่ใครแน่เพิ่นผีออกมาผี ปลูกข้าวโพดผี อันนี้หน้าของคุณพ่อ
ครับ
โอ้คุณพ่อก็ใจดีเนาะใจดีคือหน้าตาคุณพ่อเลย <laughs> เอาพี่น้อง
ครับ
มาหาเซียนส่องดาวนะครับผมงวดวันที่16ธันวาคม2568ชุดบนเพิ่นให้มาแล้ว นับเข้ามาตั้งแต่ งวด61ให้บนมาล่าง นะครับงวด61ให้บนมาล่าง แล้วก็เข้ามาหลายงวดดิงวด98นี่ก็ให้บนตรงๆแล้วก็78ให้บนมาล่าง แล้วก็งวด37ให้73ให้บนมา37ล่าง งวดเมื่อกี้เพิ่งหลุดพี่น้องตาเด่นเพิ่นถือว่าแม่นเหล็กเด่นเหล็กวิ่งบน5ชุดบนให้แล้ว เนาะ
ครับ
ชุดบนให้แล้ว แล้วก็มื้อนี้จะพา FC พาท่านผู้ชมครับมารับชม ชุด ล่าง ล่างอย่างเดียวก็จะย้ำชุดบนให้นำ เอามาละไข่เซียนส่องดาวนี่ท่านผู้ชมเขียนให้เลย
ฮะ
นะครับอันนี้ชุดบนชุดบนพี่น้อง
ครับ
มา5หลัก10 5หลัก10บนงวดที่แล้วบริจับ52จับคู่บ่เขาด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังจะสรุปให้นำ ให้เพิ่นเขียนชุดล่างให้ก่อน เดี๋ยวจะสรุปชุดบนชุดบนมี3ตัวบ่
ครับ
เอา ให้เพิ่นเขียนชุดล่างให้ก่อน
อืม
เลยครับผม นี่แหละบรรยากาศอยู่ตรงหน้านี่แหละพี่น้อง
เอาเน้นจีเด่นรถ ของแท้ <laughs>
ของแท้เมื่อกี้พี่น้องบ่าวเฒ่าครับ มันอยู่ติดทาง บ่าวเฒ่าเลยไปพุ่นละใครอยู่เพิ่นแนมเห็นเอาคือแนมเห็นผม สังเกตเห็นยืนบ่
เห็นเดี๋ยวเห็นรถอยู่ครับเห็นแต่พุ่นแต่ตามสะพานมา
เออ เห็น เพิ่นว่าข้ามสะพานมาเด้อเพิ่นว่า
เจาะ ถ่ายอยู่แม่นบ่พ่อ
ครับ
เออบ่าวเฒ่าก็เลี้ยวอยู่เพิ่นเลี้ยวบ่เห็นเพิ่น
โอ้เพิ่งสังเกตพ่อเพิ่นถนัดข้างซ้ายจัน
ครับ <laughs> อยู่เฮือนใส่เบิดทุกคน
อืม
ว่าสิเขาเมื่อบัดพ่อกระเทือน
โน้ยมาได้ครับมา
ครับ
มาพี่ละจะบ่ได้เสียเวลา
ทางก็มาสะดวกอยู่เนาะ
เนาะ
เพราะว่ามันก็
มันสิอัน
มันเข้ามาได้นะ
เงียบเย็นอยู่ครับ
ที่แรกเพิ่นว่าจะให้ไปหาอยู่บ้านพุ่นละบัดนี้เพิ่นเลยว่าโอ้ยมาผีเลยเพิ่นว่ามาหน้าผีละ
ครับ
อย่าบ่ได้เสียเวลาเพิ่นพี่น้องเพิ่นปลูกข้าวโพด เพิ่นก็เขียนเพิ่นก็ถ่ายไว้พี่น้องเพิ่น
อย่าลืม
ครับ
เพิ่นบ่ได้เอา
ทางที่ความคิดมันไป มือไปหลายก็ความคิดได้เนาะ
จ้ะ
<laughs>
เด่นที่8
ครับตัวไว้เด้อตัวนี้
8338นี่บ่เอา ออก FC นะครับเชื่อมช่องดาวบัดนี้ชุดล่างนะพี่น้องเด้อ
อ่ะ สุดล่าง ล่างวิ่ง6กับ 8เน้นที่ 8ถ้า8มากกับ8
ครับ ครับ
6 8 4 8 3ถ้า6มากกับ6
ครับ
3 6 4
ครับ
เห็นว่า แต่ว่าต
เน้นให้คักั
วสำคัญ ครับ
เน้น
ครับ
83กับ 63ตัวขึ้นเน้นคักนี่คือ 83อันนี้ชุดล่างเลยพี่น้องเด้อเซียนสองดาวพี่น้อง
8ครับ 8 3 3 8
นะครับถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งที่แม่นให้กันได้อพี่น้องเด้อ
คิดว่า8น่ะสิไม่ดอกสามอันล่าง
ครับมันใจ
8ครับ
8หาลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ
โอ้84นี่ก็ มาได้ที่84นี่
แต่ว่าจับตามสูตร
จับตามสูตร แต่8
คิดว่า น่าสิ3 4 4ยืน ก็น่าสิเป็นตัวนี้ส่วนตัวนี้
ถ้า 886 84 83ถ้า663
ครับ
64
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเน้นคักๆ83 38กับตัวน้ำพี่น้อง
ครับ
ชุดนี้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับถ้า6คือ 63นะครับหลัก8ร่องคือ86กับ 84โอ้จะบ่เป็น85บ่
ครับ ครับ จักแล้วล่ะ <laughs> ครับ
ถ้าตามสูตรก็คือ 84ถ้า6คือ 64อันนี้ชุดล่างนี่พี่น้องเด้อเพิ่นเน้นคักๆคือ8338นะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องถ้า6คือ 63ถ้า63นี่ตรงๆได้บ่
ครับ ครับ คิดว่าน่าจะ
เอาอันนี้ชุดล่างแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวชุดบนเดี๋ยวให้เพิ่นให้ชุด3ตัวนํเพราะว่าชุด2ตัวเพิ่นให้มาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ดีดิพี่น้อง
เขาเจ้าใจบุญตัว
ใจบุญ โอ้ให้ลูกให้เต้ามาปลูกผักปลูกหยังแล้วแต่จะปลูกคนว่า
ครับ ครับแล้วแต่สิเฮ็ด
คุณพ่อเมื่อกี้นี่พี่น้องคุณพ่อเจ้าของนา นะครับที่เซียนส่องดาวมาเฮ็ดน้ำเพิ่นนี่แหละพี่น้อง บ่เป็นลูกแกฮักคือลูก
ครับ
อันนี้ชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เซียนส่องดาวเพิ่นจะจับชุด3ตัวให้ นะเพราะว่ามาหา เซียนส่องดาวตั้งแต่ตองวดแล้ว
ครับ
ผู้ใดอยากได้เลขวิ่ง นะครับเซียนส่องดาวงวดที่ผ่านมา5มาหลัก10
คิดว่า หลักร้อยน่าสิติดห้าล่ะคิดว่า
เอาจับให้เพิ่นว่างคู่กันเลยครับ
ครับ ครับอ่ะ
ชุดบนนะเส้นทางจับไป นี่ท่านผู้ชมย้ำชุดบนให้น้ำได้พี่น้องได้ชุดบนเพิ่นให้ตั้งแต่ตองวดที่บ่าวเถามาหาเพิ่น
ครับ
นะครับชุดบนเลขเด่นเลขวิ่ง7กับ9เด่นที่9ได้พี่น้องเด้อเส้นสองดาวนะเป็นแนวทางในพี่น้องเด้อ นะครับ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจึงไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบคือบ่าวเถาเบิ่งซื่อๆนะครับ16 ธันวาคม 2568ย้ำชุดบนให้นำ
ครับ
นะครับชุดบนเลขเด่นเลขวิ่ง7กับ9เด่นที่9นะเส้นทองดาวนะ
ครับ
90 90 93 94นะครับถ้าหลัก7 73กับ74เพิ่นเน้นให้คือ 94กับ74
ครับ 94 49กลับไว้แน่ล่ะ
กับตัวน้ำตัวที่เน้นในพี่น้องเด้อ
ครับ
หลักร้อยเพิ่นจับให้หลักร้อย2กับ5พี่น้อง หลักร้อยคือ2กับ5 294กับ594ผู้ใดมัก74ก็จับใส่ได้พี่น้องเด้อ 274 574ผู้ใดมัก90กะ290
ครับ ครับ
590ผู้ใดมัก93กะ293 593เอา2กับ5ไปใส่หลักร้อย
ครับ
นะครับชุดบนเน้นที่94กับ74เน้นคักๆคือ94ได้อพี่น้องเด้อ94 49กับตัวน้ำอันนี้เบ้าเถาย่ำให้
ครับ
นับเลขวิ่งผู้ใดมักเลขวิ่งเดินดีงวดที่ผ่านมา5หลัก10งวดนี้เพิ่นเน้น9ตัวร่องคือ7ถ้า9มากคือหลัก10แต่ว่ากะกันไว้แน่นะครับ94 49ชุดล่างเด่นที่8นับ83 38กับตัวไว้น้ำ นับตัวร่องคือ6 63 36ตัวเน้นพี่น้อง63 36ถ้าหลัก6ตัวร่องคือ64 46ตัวร่องหลัก8คือ86กับ84หรือผู้ใดมีตัวติดแม่นๆก็จับมาใส่6กับ8แต่ว่าเพิ่นเน้น8ชุดบนเน้น9แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผม โอ้ ล่มแนวมานี่
ครับ
หน้าล่มไข่อยู่บ่ฮอนเนาะ
ครับ
เออ
บรรยากาศมื้อนี้เย็นดีเฮ็ดเวียกก็ได้ <laughs> ครับ
ไข่อยู่บ่ฮอน เออ ปาดหน้าคุณพ่อเพิ่นตั้ง40 ไร่เพิ่นว่า40กว่าไร่
41 ครับ
<laughs> นี่แหละ
ครับ
นับเซียนส่องดาวก็มาซอย
ครับ
เซียนส่องดาวว่าคุณพ่อเพิ่นใจดี
มาเฮ็ดนำเพิ่นซอยเพิ่นกระทำพ่อเจ้าของนั่นล่ะ
เออ เออ โอ้เพิ่นก็ฮักคือลูกคือเต้าเอา
ครับ
ก็บ่ได้ถ่ายให้ FC เบิ่ง
ครับ
คุณพ่อเพิ่นหน้าตาเป็นใจดีใจดีพี่น้องเพิ่นเว้าดีดีคุณพ่อเจ้าของหน้าเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ ก็ส่ำลูกเพิ่น
เพิ่นว่าเออ แล้วแต่ลูกเพิ่นยังว่าแล้วแต่ลูกจะปลูกเพิ่นว่าอยากปลูกหยังก็ปลูกแต่ว่าถามเซียนส่องดาว
อยู่นำเพิ่นครับ
อันทางพู้นเป็นห้วยบ่พ่อ
เป็นห้วย
เป็นห้วยเห็นบ่
โอ้ใครอยู่
สายห้วยลงไปพุ่น
มีน้ำเนาะ
อืม
ระบบน้ำเพิ่นเฮ็ดให้ไว้เบิด
อืมอ
เจาะโซลาร์เซลล์ใส่
โอ้
ืม
เบิด บ่ทันเอาน้ำใส่ซื่อ
อืม โอ้
เพิ่นเจาะไว้เบิดทั้งพุ่นก็เจาะไว้เบิด
อืม
อืม
เยี่ยมน้ำบ่ขาดดอก
บรรยากาศดีดีพี่น้องอยู่นี่
โอ้น้ำ
เฮ็ด
แ
บ่ขาด
ครับ
ต่ว่าก็อยู่บ่ไกลทางพี่น้องขับรถลงมาหน่อยนึงเมื่อกี้บ่าวเฒ่าขับเลยไปพอดี แล้วเพิ่นเหลียวเห็นเฮาเพิ่นเหลียวบ่เห็นเพิ่นเนาะมันบังนี่
ครับ
เออพวกผมเลยสะพานมากก็ชะลอล่ะบอกแม่หมูซอยเบิ่งเหลียวซ้ายเด้อเพิ่นบอกให้เบิ่งซ้ายก็ยังบ่คิดเออ
ก็เหลียวเบิ่งแต่มันบ่เห็นอิหยัง
เออ เออบ่เห็นเพิ่นกำลังปลูกข้าวโพดพี่น้องก็จะได้มาอุดหนุนเพิ่นอยู่
ค่ะ
มันก็
ปลูกข้าวโพดหยังพ่อข้าวเหนียวหรือ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่แม่น
โอ้มาเป็นข้าวปลูกข้าวโพดหวาน
แซ่บครับ
แฟนเพิ่นก็ขยันขยันพี่น้องเมื่อนั้นก็สมพักเสียนเพิ่นเอาไปให้แต่มันแซ่บหลายบ่าวเฒ่าก็ได้
จ้ะ
เออ
<laughs>
เพิ่นจะได้คันง่ายบ่บุนี่เพิ่นมา
<laughs>
เพิ่นมาปลูกข้าวโพด
ก็สิได้มาแซ่อยู่นี่ล่ะ
เออก็จะมาหาพี่ละบ่ยากเออเคยมาแล้วมา
อืม
<coughs> ครับ
บ่ยาก คุณพ่อเพิ่นหน้าเพิ่นอยู่ข้างใน
อัน
อืม
นี่นาอยู่นี่ให้นี่เพิ่นก็ให้เฮ็ดเอาเองนี่
นี่โอ้นี่อืม
นี่บ่
เพิ่นบ่เอานำแต่ว่าดำซอยเพิ่น
อืม อืม
เพิ่นก็สิจ้างคนดำ
เออ อืม
เฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกหลายดอก
เออเพิ่นอืม
เพราะว่า
โอ้อันนี้เป็นนาดำบ่พ่อ
นาดำ
เอาเพิ่นดำเอาวะ
อืมว่าแม่นนาหว่าน
ดำเอา นั่นต้นนั้นมันหว่านมันบ่ได้ผล
มันบ่ได้เข้า
โอ้
มันล่ม
อืม
นามันงามอยู่นี่มันเขามันล่มเลยก็เลยเพิ่นเลยว่าสิให้ดำเอา
อืม มันคือเป็นปลามันห่วยปลาห่วยบ่ปลาหยัง
เป็นห้วยเนาะ
ปลาบ่อึดกิน
บ่ไอ้นั่นมันเป็นปลาริมห้วยบ่หรือเป็นปลาหยัง
นะหมู่น่ะ ครับ ครับ เพิ่นปลูกต้นไม้หน่อไม้อิหยังบ่อึดดอกจังซั่น
อ๋อตาให้นี่เพิ่นจะเฮ็ดให้เฮ็ดเอาเล่นบ่เพิ่นว่า
ครับ 5 ไร่เพิ่นให้เฮ็ดเอาผู้เดียว
นะให้นี่
ครับ
ปาดให้ใหญ่ดำจะจักมือเลยฮะ
เพิ่นบ่ให้เอานะเพิ่นบ่เอานำ
เออเพิ่นเบานำเพิ่นให้ดำเอาเลย
ให้เฮ็ดเอา
ปาด
แต่ว่าดูแลให้เพิ่น
ดูแลให้ที่ว่า
แต่ให้เดียวนี่พี่น้องเอ้ยดำหน้าให้ใหญ่จังซี่
อืม
เอา30 รุ่มเลย
ให้พู้นแหล้ว <chuckles>
ให้พุ่นแล้วเออ มัน
<laughs>
ให้ปะเล่อปะเขือเนาะ
เหลียวมันจะไปใส่มาใส่
หา
เอานับขอบคุณเซียนส่องดาวด้วยพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นับขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องให้โชคให้มานนะครับอย่าเผลอได้พี่น้องเด้อเซียนส่องดาวหาไว้หาลอตเตอรี่ไว้ชุดล่างนี่นะครับตัวใดก็ชุดล่าง
8338
8338ชุดบน 94ชุดล่างพี่น้องตัวนี้นะครับ8338กับ
หาซื้อโลด ครับ
63ชุดบน9449กับ 74แค่นั้นเอา4คู่นี้ไว้
ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดมักหลักร้อยก็คือ2กับ5เพิ่นจับให้3ตัวใน2 9 4 5 9 4แต่ว่าหลักเก้าที่เพิ่นให้นี่มี90
ครับ
93 94เพิ่นเน้นหลักเก้าบน
ครับ ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นก็เน้นหามาหา นะครับแต่ว่าชุดบนนี่พี่น้อง ชุดบนบ่าวเฒ่าย้ำ FC ได้อพี่น้องเด้อ เอาติดล่างไว้
ติด ครับ
เพราะว่าชุดบนเพิ่นมาล่างหลายหลายงวดแล้ว ชุดบนนี่หาลอตเตอรี่ไว้เลยนี่90 93 94 73 74นี่ เออ90 93นี่หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง เพราะว่ามาล่าง แคปหน้าจอ เอานะครับพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ